สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทีเด็ดจาก SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันนะครับ ก็เป็นวันที่ ฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับ วันนี้ไม่เงียบเหงาเลย หลักๆจะเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับ บอลลีกก็มีนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาว่ากันว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง นะฮะ ก็ ไปเริ่มที่คู่แรกเลยแล้วกันนะครับ ไม่รอช้านะครับ ไปเริ่มที่ ในลีกก่อนนะครับ ผมหยิบมาเป็นลาลิก้าสเปนนะครับลีกกระทิงดุ นะครับ ผมก็วันนี้มีแชมป์เก่าลงเตะอย่างบาร์เซโลนานะครับ จะไปเยือนเคตาเฟ่นะครับ บาร์ซ่านะครับเป็นจ่าฝูงนะฮะ37 คะแนนจาก 17 นัดทิ้งอันดับ 2 อย่างตาหมีแอตมาดริดอยู่ 3 แต้มนะฮะก็ วันนี้มีคิวจะเกิดไปเยือนเคตาเฟ่นะครับที่โคลิเซียมอัลฟอนโซเปเรสนะครับ ก็ผลงานถือว่าดีทั้งคู่นะครับในช่วงก่อนพักเบรกหนีหนาวนะครับเคตาเฟ่ไม่แพ้ใครมา 6 เกมรวดนะครับแข็งแกร่งทีเดียวส่วนบาร์ซ่านี่ไม่ต้องพูดถึงครับแข็งแกร่งอยู่แล้วร้อนแรงมากๆนะครับแต่ว่าการเจอกันที่ผ่านมาส่วนใหญ่นะครับถึงแม้จะเป็น2ทีมที่ผลงานดีเคตาเฟ่ผลงานดีในบ้านแต่ว่ายามเจอบาร์เซโลนาเนี่ย ต้องบอกว่าเจอทีไรแพ้ทุกทีนะครับแล้วก็เป็นการแพ้แบบค่อนข้างจะถล่มทลายด้วยนะครับครั้งล่าสุดที่เคตาเฟ่ชนะบาร์ซ่าได้เนี่ยต้องย้อนกลับไปโอ้โห7 ปีก่อนเลยนะครับเป็นการเปิดว่าชนะ 1-0 นะครับก็ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาจากนั้น จนถึงปัจจุบันเนี่ยจะโดนอัดยับตลอดนะครับวันนี้มองว่าต่อให้เกตาเฟ่จะแข็งยังไงก็ตามนะครับแต่ว่าเจอบาร์ซ่าเนี่ยก็ค่อนข้างจะบ่งชี้ได้ว่าเป็นบอลคนละชั้นนะครับก็ดูได้วันนี้มองว่าบาร์ซ่าไม่น่าพลาดกับการเก็บ3แต้มลุ้นแค่ว่าจะมีเม็ดที่2หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ส่วนคู่ต่อไปไปดู FA ครับนะครับรายการเก่าแก่ของอังกฤษนะครับผมเป็นบอลถ้วยเก่าแก่นะครับหยิบมาคู่แรกนะครับจะเป็น วอตฟอร์ดนะครับวันนี้จะไปเยือนทีมนอกลีกนะครับอย่าง Working ถึงแม้จะเป็น รองจ่าฝูงนะครับในโซนนอร์ทแต่ว่าด้วยเรื่องของคุณภาพแล้วก็ชื่อชั้นนะครับแน่นอนว่าต่างกันคนละขั้วเลยนะครับวอตฟอร์ดแข็งแกร่งกว่า หลายเท่านะครับวันนี้ เชื่อว่า น่าจะมีการ rotation กันค่อนข้าง เยอะนะครับแต่ด้วยความที่เกรดบอลมันเหนือกว่าเยอะนะครับผมว่าจัดทีมยังไงก็ตามวอตฟอร์ดก็ยังเหนือกว่าอยู่ดีนะครับวันนี้ไปเยือนด้วยกำแพงที่เปิดมาอยู่ที่2ลูก ผมว่า กำแพง2ลูกกับการห่างชั้นกันถึง 4-5 ดิวิชั่นเนี่ยผมว่ามันก็ ค่อนข้างจะชัดนะครับว่าเหนือกว่าแน่นอนวันนี้อยู่ต่อไปเลยครับที่วัตฟอร์ดนะฮะ ส่วนคู่สุดท้ายครับไปกันที่เลสเตอร์ครับวันนี้มีคิวไปเยือนนิวพอร์ตเคาน์ตี้นะครับเป็นทีมจากลีกทูนะครับ ก็นิวพอร์ตผลงานไม่ดีเลยนะครับไม่ชนะมา4เกมรวดแล้วก็แพ้ไปถึง3เกมเกมรับเป็นจุดอ่อนที่เห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับส่วนเลสเตอร์เนี่ยต้องบอกว่าผลงานดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับแต่ว่า ผลงานพักหลังเนี่ยเจอทีมใหญ่นี่ชนะตลอดเลยนะครับชนะทั้งซิตี้ชนะเอฟเวอร์ตันชนะเชลซีนะผลงานไม่ธรรมดาจริงๆนะครับวันนี้ไปเยือนนะครับก็ต้องบอกว่าเหนือกว่าเยอะนะครับถึงแม้เลสเตอร์จะเป็นทีมที่มีจุดอ่อนที่เกมเยือนที่มักจะชนะใครไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ดูแล้ววันนี้เจอกับหมูเจอกับรองบอลนะครับดูแล้ววันนี้ผมว่าไปเยือนเนี่ยชนะได้ไม่ยากต่อให้จะมีการใช้สำรองลงเล่นใช้ชุดผสมลงเล่นก็ตามนะครับวันนี้เลยเปิดมาที่1ลูกครึ่งผมยังให้เชียร์ไปที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้3คู่จัดไปในส่วนของบาร์เซโลนานะครับมีวัตฟอร์ดและก็มีเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็จัดกันไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ